เธอคือเทวดาเทวดา
เออเออ ผู้ชายคนนี้แหละพี่ที่เขาบอกว่าเขามาหาพี่อะแต่ว่า บ้านเรามีญาติหน้าตาอย่างนี้ด้วยเหรอ
โถพ่อคุณ ดูก็รู้ว่าเป็นคนบอบบาง ร้องไห้มาสามชั่วโมงกว่าละไม่ทราบว่าเป็นญาติข้างในของสำรวมฮะ อ๋อเหรอเข้าใจละ เขาบอกว่าปู่ทวดของเขาเนี่ยนะเป็นญาติกับอาซึ่งเป็นหลานสะใภ้แล้วก็เป็นน้องเขยของยายซึ่งเป็นญาติกับน้าแล้วหลานของปู่ทวดของแกอีกทีนึง
โอ้ย งงยิ่งฟังยิ่งงงเลือกมาเดี๋ยวอ้วสื่อสารเองน่ะ
เขาบอกอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าวอาคิงคองมีอะไรก็เล่ามา เขาบอกว่าเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นญาติสนิทกับพวกลือเนี่ยนะลือน่าจะช่วยอีหน่อยนะเนี่ยอีก็อยากได้เนี่ยค่ารักษาแผลไฟไหม้เนี่ยแหละ คิงคองเอาเท่าไหร่
โอ้ต้องการแค่สามร้อยบาทเองฉันให้สามร้อยห้าสิบเลยอะ
ใจดีมากเลยรวยแล้วเป็นคนดีอย่างนี้แหละ
เฮ้ย ถูกหวย ให้เงินไปได้ไงสามร้อยอีงอก
แล้ว
อ้าวนะไม่ป่วยแล้วนี่
ไอ้คิงคองเลือกรับเงินไปก่อนนะเดี๋ยวสำรวมไปขึ้นเงินได้เมื่อไหร่ก็ค่อยมาเอาใหม่ก็แล้วกันนะ
เฮ้ย ไม่ได้กูต้องการเงินไปใช้หนี้วันนี้ไม่งั้นเขากูตายแน่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ตายหรอกช่วยเขาหน่อยสิวะ
เฮ้ย กูลงทุนพาก็ไปสองร้อยกูต้องการเอาเงินวันนี้
เอาให้เขาไปให้เขาไป
เฮ้ย อะไร
ช่วยช่วย
ช่วยยังไงอ่ะช่วยให้ตายเร็วขึ้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ย ขอค่ารถยี่สิบบาทได้ไหม
ไป โอ้ย ไอ้คนเร็ว
เฮ้ยเครียดแล้วกันนี่นี่นี่พวกเราโดนกันทั่วหน้าแบบเนี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแต่แต่ตอนนี้ก็คิดไม่ออก
เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเข้าไป อยากจะเลี้ยงฉลองแต่ไม่อยากให้ใครรู้อย่างนี้ก็มีด้วยครับ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าฉลองกันแบบลับๆเพราะตั้งแต่ข่าวมันแพร่สะพัดออกไปนะว่าพวกเราถูกลอตเตอรี่เนี่ย มีแต่คนจะมาขอเอี่ยว
แต่ความจริงแล้วอ่ะเราได้เงินมาตั้งเยอะนะก็เป็นแบ่งเข้าไปบ้างเหอะ
เราจะยอมไม่ได้เด็ดขาด เราจะยอมให้ใครมาฉกฉวยความโชคดีของเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่แฟร์
อย่างนี้เห็นด้วยเป็นที่สุดเลย ยิ่งตัวหารน้อยลงเท่าไหร่ส่วนแบ่งก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเว้ย
จริงของแกไอ้กวง เงินอัวขอกำจัดตัวหารลงสักคนหนึ่งคนก็แล้วกัน เอาใครดีล่ะเอาลือแล้วกันสำรวม
รู้นะว่าแกกำลังคิดร้ายกับฉันไอ้กู มันฉันจะเล่นงานแกก่อน ไม่
กูก็รู้เหมือนกันว่าพวกมึงคิดกำจัดกันเองอยู่ดีเลยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไอ้ควาย เอาอย่างงี้ พรุ่งนี้ ไปเบิกเงินด้วยกันแต่ตอนเช้าเลิกงามยามดีอยู่ที่เก้าโมงตรงกว่าๆใครไปช้าแม้แต่วินาทีเดียวถือว่ามันสละสิทธิ์ไว้
ได้ลอง
อุ้ยแต่ตายดูมันรู้เราชอบนอนตื่นสายจะกำจัดเรามาไอ้ไอ้กวงแกนี่มัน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 ไอ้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 ชั่ว โอ้ยตายลืมเผลอไปชี้หน้ามันฉันจะไม่แบ่งให้แกเลยแม้แต่บาทเดียวเคยดู
ใช่พี่กำจัดเสียกวงส่วนแบ่งของเราได้เยอะขึ้น แล้วฉันก็จะไปทำหน้าที่อเมริกาจะได้หล่อเหมือนแบรดพิตต์ไปเลยไงโอ้โห โอ้โห
แกได้ยินฉันด้วยเหรอฮะ
อืม
แน่ รู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆดูเครียดๆยังไงก็ไม่รู้อะ
นั่นสิ คุยกันเรื่องเงินล้านแท้ๆแต่หน้าตาทุกคนดูบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวดูไม่มีความสุขยังไงชอบก้น
มันจะมีความสุขได้ยังไงกันล่ะก็ความโลภมันเกาะกินใจกันไปหมดแล้วเนี่ย
เอางี้ละกัน เดี๋ยวเรามาชนแก้วกันเพื่อฉลองต้อนรับความรวยที่รออยู่ข้างหน้าดีไหม ชนแก้ว
สงสัยว่าลาภลอยคราวนี้จะทำให้เกิดเหตุการณ์นองเลือดซะละมั้งครับพี่
งั้นเราก็ต้องคอยเตือนให้พวกเขามีสติ
เสีย พี่เพชรเข้ามาถามหาเสียแล้วก็ล้มตึงไปแบบนี้อ่ะ
มันมีแผนชัวร์
เฮ้ย เจ้าพ่อประทับทรงนอกสถานที่ต่างหากเล่า เนี่ยสงสัยต้องมีอะไรกับเสียกวงแน่เลยถึงได้มาอย่างเงี้ย
แบบนี้กวงไม่เชื่อเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กวงกวง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตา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 ยนี่มันวิญญาณหมาม้าของเสียกวงเนี่ย มาทำไมครับ
ว่าเป็นห่วงอากวงกวง อากวงกวงกำลังจะเอามือไปเปื้องเลือก
โอ้
มามาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้เพชรอย่ามาหลอกเสียยากไม่เชื่อไว้
เฮ้ย
บัง
เฮ้ย
อากวง ว่าเคยบอกลือแล้วใช่ไหม หรือต้องรู้จักให้เกียรติคงอึ่งบ้างโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอ่อคือ
แต่ลืมไม่เคยทำเลย อ้วนรู้สึกผิดหวังชีช้ำ
โอ้ เอามามาจริงๆด้วยไว้
อากวง อ้วนเนี่ยช้ำใจจริงๆ
โอ้
อ้วนไม่เข้าใจ
โอ้
ทำไมลือทำให้อ้วผิดหวังตลอดเวลาตั้งแต่มีชีวิตอยู่อย่างซี่มองเทง
โอ้
อ้ว
เออ อ๋อเป็นไร
ไม่รักลือแล้ว
โอ้ เฮ้ยนี่นี่แสดงว่าเสียกวงเนี่ยเป็นลูกอกตัญญูจริงๆทำให้แม่ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าดู ดู
โอ้
เออ
มาม่าหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลยจะให้กวงกวงทำอะไรให้มาม่ามีความสุขก็ว่ามาเลย
ลือฝังว่าไอเลีย
เออ
มือของลือเนี่ยกำลังจะไปหยิบเงินลัง แต่ไอ้เงินลังเนี่ยจะทำให้ลือเนี่ยเจ็บปวดอย่างแสงสาหัส
โอ้โห
เฮ้ยเราไม่ให้กวงไปแตะเงินล้านให้กวงกวงทำยังไงล่ะมาม่า
ทำบงนี่
อืม
ลือต้องทำบง ลือต้องเอาเงินลังเนี่ยนะไปบริจาคที่ตำหนักอาเพชร
อืม
อาเพชรก็แกเป็นคงลี แกจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
อืมอืม
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะ ทำให้อ้วนสบายใจสักครั้งได้ไหม
เออ
ถ้าไม่ได้เนี่ยอ้วนจะ
น้ำตาเช็ดหัวเข่า
โอ้ โอเคโอเค
อ้าวจริงนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นพยานนะครับว่าเสียกวงเนี่ย จะนำเงินรางวัลของตัวเองเนี่ยบริจาคให้กับตำหนักเจ้าพ่อเพชร
ใจยา ว่าหลีใจ หลีใจ
เฮ้ยพี่เบนเฮ้ย
มังกาล่องไม่มีใครเกิงจริงๆ
แต่การล่องอย่างนี้อ่ะพี่มันเกินไปมากเลยนะครับ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทว